ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมนะพวกผม NewEins นะครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Vanguard Zero เวอร์ชันอังกฤษนะครับ คลิปแรกนะฮะ อี พี หนึ่งนะครับ ก็ อี พี นี้นะครับจะมาทำการแนะนำเป็นไกด์แล้วกันนะฮะ จะอยู่ในหมวดหมู่ไกด์เนาะ เริ่มต้น ไอ ดี ยังไง หาก reroll หาการ์ดยังไง การ์ดไหนดีใช้ระยะยาวและการ์ดไหนดีใช้ระยะสั้นนะฮะ วันนี้ก็จะมาแนะนำให้หมดเลย ระหว่างที่ผมรีหา ไอ ดี ไป รี ไอ ดี หาการ์ดอยู่เนี่ยนะครับ ก็จะนี่แหละ พอดีเลยก็เลยอัดคลิปไว้นะครับ ก็จะมาแนะนำกันนะฮะ ซึ่งเกมนี้นะครับ จะมีระบบให้ฟาร์มหิน craft การ์ดด้วยนะครับ ก็จะมีระบบ rank up เกรดนะครับ ก็คือ patch นี้จะตันอยู่ที่เกรดที่ สามสิบ นะครับ
あれ、もう夜中だ。
แล้วก็
早く寝ない。
นี่ครับจุดฟาร์มหินนะฮะ ก็คือตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับ เราต้องเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆก่อนเนี่ย เนี่ย unlock เกรดสองนะฮะ เกรดสองถึงจะ unlock นะ
あの、
โอเคครับก็เดี๋ยว
僕とファイトをしてくれるか。
รายละเอียดเรื่องการฟาร์มหินเนี่ย เดี๋ยวผมมาบอกอีกทีนะฮะ
もっと。
แล้วก็อ่าเดี๋ยวจะมาดูกันนะฮะ พามาให้ดูว่า เออ การ์ดใบไหนควรรีหา การ์ดใบไหนไม่ควรรีหานะครับ ไปที่ all ก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็จะมีเป็นแค่ Royal Paladin นะรู้สึก ใช่นะฮะ เพราะมันเป็นแคนเริ่มต้นนะ สำหรับใครที่อยากเล่นระยะยาวนะครับ ผมแนะนำให้รีหาอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือแกนสล็อตครับ หาไปเลยนะฮะ กี่ใบก็ได้ขอ ขอแค่เปิดได้นะฮะ แล้วก็ที่มันอาใบอื่นนิดๆหน่อยๆก็ได้นะ ไว้สำหรับทำเล็ก แล้วก็ พี จี เนี่ยครับ ต้องมีนะ ต้องมีครบสี่ทุกแคนนะฮะ เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาก็แจกซองมาให้เราเปิดเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็เปิดได้เองนั่นแหละนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะมีแจกด้วยนะฮะ แจกเป็น อ่า เป็นไอเทมแรกสำหรับแลก พี จี นะครับ ก็บาร์เบดหาสี่แน่นอนฮะ อนาคตเล่นมาเจสนะครับ ส่วนแคนอื่นๆที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็จะคือแผ่นนี้เนี่ย แผ่นเริ่มต้นเนี่ยจะมีอยู่สี่แคนทั้งหมดนะฮะก็คือมี
デッキを作るときはおすすめデッキを参考にするのもいい。
Royal Paladin แล้วก็เอ่อ แล้วก็ทิ้งแท้ง คางเงโร่ แล้วก็ Nova Kepler นะครับ
自分のコレ
ซึ่ง Nova Kepler แน่นอนว่าต้องหา Ashura Kaiser นะครับ
デッキを強化したければ、パックを購入 するのがお
Ashura Kaiser นะ ต้องหา ส่วน คางเงโร่ต้องหา Overlord นะครับ เพื่อไว้ใช้กับ ดี เอ็น ในอนาคตนะฮะ ตรงนี้ครับจะเป็นการ์ด detail นะ ก็คือบอกรายละเอียดการ์ดนั่นแหละ ไอ้การ์ดที่มันโชว์อยู่ข้างหน้าเนี่ย นี่เป็นกาชา detail นะครับ จะบอกว่าแค่ไหนมี triple R เท่าไหร่ แล้วมี triple R อยู่ในบล็อกเนี้ย ในตู้เนี้ย กี่ใบนะครับ จะมีบอกทั้งหมด อ่าเนี่ยครับ Royal Paladin มี Triple R สามใบนะครับ เนี่ยฮะ จะมีรายละเอียดบอกหมดอ่ะอยากรู้อะไรก็มาดูได้นะครับ แต่เขาจะไม่บอกนะว่ามีใบไหนบ้างนะฮะ ก็ไปดูใน Database กันได้นะครับ แล้วก็ rate นะครับ rate สาม อาร์ เนี่ย จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็แยกกันไปอีกนะครับผมนะ เนี่ย โอเคครับ ก็สำหรับผมแนะนำคาเงไปแล้วเนาะ ต่อไปเป็น Can Oracle Think Tank นะฮะ อ๋อ คาเงผมยังแนะนำไม่หมด ก็คือเป็นอีกใบเป็น Blockade นะครับ ไว้สำหรับตีทะลุเกรดสองอีกฝ่ายนะฮะ เป็นการ์ดที่ดีมากนะครับ ส่วน Oracle Think Tank เนี่ย แน่นอนครับ เราต้องหา Silent Tom นะฮะ เพราะว่า Silent Tom ในเกมนี้ไม่ใช่ศูนย์ห้ามการ์ด แต่เป็น พี จี ห้ามการ์ดนะครับ ใช้ตีไปตอน dam ห้าเนี่ย ให้อีกฝ่ายรอลุ้น heal เลยนะฮะ พี จี ไม่ได้แน่นอน อ่า โอเคครับ ดวงดีครับ เป็นใบนี้ที่เป็น Triple R มาแทรกนะฮะ จากที่เราเปิดสีทองได้เมื่อกี้ ปุ๊บ เป็น Nova Keeper นะฮะ วันนี้มันซองโนวาเลยนี่หว่า <laughs> ซองโนวาเลย สุดยอด โอ้โห เหมือนปูทาง มาให้ผมเล่นโนวานั่นไงมาอีกแล้ว อุ้ย เอาเฟดเออรี่ Triple R ได้มาใบหนึ่งแล้วนะฮะ ส่วน Double R ได้มาสามนะ รู้สึก อ้าว Triple R มาสองครับ อือหือนับว่าดวงดีนะ ใบนี้นะ Triple R ที่แสงลงมา โอเค เป็นโคโค่นะครับ Oracle Think Tank นะ ใบนี้ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ ที่จำเป็นเลยคือ Silent Tom นะฮะสำหรับ Oracle Oracle เนี่ย จะเป็น clan ที่โกงมากนะฮะ ใน patch นี้นะ โกงสุดเลยก็ว่าได้นะครับ อ้าว Triple R ใบที่สามครับ โอ้โห ดวงดีฮะ แหม พออัดคลิปปุ๊บดวงดีเลยนะครับ เอาล่ะ เรามาลุ้นกันว่าจะเป็น อือหือโซเซฟนะฮะ จัดว่าแจ่มไปเลยนะครับ นะ แต่จะได้ โอ้โห ไม่ได้ Triple R ที่มันใช้ได้จริงๆเลยนะครับ ที่ใช้ได้จริงๆก็มีแค่โซเซฟนั่นแหละนะ แต่อนาคตก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี เริ่มต้นได้ดีนะครับ สิบสองแรกได้สาม Triple R นะฮะ โอเค มาดูสิบสองหลังกันนะครับ เริ่มมาเนี่ย เริ่มเกมมาเนี่ย หลังจาก tutorial อะไรเสร็จเนี่ย เราจะมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดซองนะฮะ กับอีก ห้าร้อย เพชรนะครับ ก็จะเปิดได้ทั้งหมด ยี่สิบหกซองนะฮะ เปิดไปเลยนะฮะ ไม่ต้องกลัวว่า เออ เดี๋ยวมันจะไม่มีซองให้เปิดหรืออะไรนะครับ โอ้โลมิเดสฟอยสวยจัง เอช พี นะครับ แบบนี้เป็นการเรืองแสงนะ การ์ดแบบโฮโลแกรมขยับได้ ก็คือเปิดไปเถอะนะฮะ เขามีซองแจกเรื่อยๆนะเกมนี้ แล้วก็เก็บเป็นเศษ เศษตั๋วนะฮะ สามารถเปลี่ยนเป็นซองได้ เก็บครบสิบเศษนะครับ เราเปิดไปเรื่อยๆก่อนนะ Triple R ยังไม่มีวี่แววจะออกเลยนะครับ เพราะว่าเราเปิดได้แค่แสงเหลืองนะ ดูเหมือนจะไม่ออกนะครับ สิบซองนี้ โอเค เหมือนจะเกลือนะ มีมาแค่ เอส พี พาโลมิเดส อู้ เป็นอากาเนะกับพาโลมิเดสนะครับ สวยนะ เอาจริงๆ แต่เราไม่ได้ พี จี เลยนะนะสักใบใน ยี่สิบซองนี้เนี่ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อย่างนี้ โอเคครับ เป็นจัดว่าแจ่มนะ สำหรับผมที่จะเมนรอยัลนะฮะ เดี๋ยวเรามาอีก ห้าร้อย เพชรดูนะครับ ปึ๊บ โอ้โห ไม่มีแสงเลยกด skip ได้เลยนะฮะ โอเค ได้ ดับเบิล อาร์ มาใบหนึ่ง ไปต่อนะครับ ปึ๊บ แสงหนึ่ง โอ้โห เปิดซองเดียวได้ triple R What the fuck อือหือ โคโค่ เอส พี ด้วยอย่างงามครับผมนะ เป็นโคโค่สองใบนะ แต่ไม่ได้ Silent Tom โอ้แต่ สอง อาร์ สวยอะ เอ้ย Triple R เอส พี สวย โอเคนะครับ ก็จะคร่าวๆประมาณนี้แหละนะครับเหตุการณ์เปิดกาชา ซึ่งเกมนี้ Triple R ไม่ได้ออกยากอย่างที่คุณคิดนะครับ
あれ、
นะ มั่นใจในดวงตัวเองเข้าไว้เดี๋ยวก็เปิดได้กัน
もう夜中だ。早く寝ないと体に悪いよね。
นะครับผม โอเคครับ ก็ขอตัวไป
おやすみなさい。
รี ไอ ดี ต่อก่อนนะครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามกันได้เลยครับ